หลังจากที่แต่งนิยายด้วย ChatGPT บนหน้าเว็บไซต์ไปนะครับ ใช้บนระบบปฏิบัติการ Windows เอ๊ก็มีคำถามในใจว่า แล้วจะไปเปลี่ยนเสียงของ ดับเบิลยู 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 ดอท แชทจีพีที ดอท คอม เนี่ย โดยการใช้เบราว์เซอร์เนี่ย ไปเปลี่ยนอย่างไรสำหรับเพื่อนๆ ผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ ผมสาธิตโดยการใช้งานนะครับผม เอ็น วี ดี เอ ตัวอ่านหน้าจอแล้วก็เสียงสังเคราะห์ภาษาไทยอย่าง พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ เบราว์เซอร์ที่คุณจะใช้งานไม่ว่าจะเป็น Chrome ไม่ว่าจะเป็น Edge หรือ Brave หรืออื่นใดนะครับ Firefox อย่างเงี้ยก็ไปที่เบราว์เซอร์ที่คุณถนัดเลยผม
สตา เดสก์ท็อปออฟ
Windows M มาที่ Desktop แล้วก็กดตัว
ดี พี ซี หนึ่ง
M หา
มีมีเดียฮิป Microsoft Edge สามสิบ
คุณจะเข้า Google Chrome ก็ได้นะครับ ผมผมหา Microsoft Edge ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
Voice P P Rate แปดสิบห้า
อ่าขอสักแปดสิบ
Rate แปดสิบ
แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ช้าเกินไป
Move V Microsoft Edge
อ่าก็ผมกด Enter ไปที่
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่ง Microsoft
Microsoft Edge เดี๋ยวขยายให้เต็มก่อนนะ
System แท็บใหม่
อ่ะ Alternate Space ค้างไว้ อ่ะปล่อยแล้วก็กดตัว X ก็จะขยายหน้าจอเต็มสำหรับเพื่อนๆผู้ที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอนะครับ โอเค เราก็เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แชทจีพีที ดอท คอม ต้องพิมพ์ W สามตัว dot ไหมไม่ไม่จำเป็นนะครับ จะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้ ผมแนะนำพิมพ์ไปเลย chat gpt dot com C Charlie
Chat G P T Chat
อ่าเนี่ยเขาก็จะมาเลยผมพิมพ์แล้ว H Hotel A Alpha T Tango G Golf P Papa T Tango com นะครับ
H S N T P G P T Chat C O M M N C
อ่า เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนการ
กำลังโหลดเพจโค Chat G P T Doc
ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ หลายคนก็คงจะได้ใช้แล้ว หน้าเว็บใหม่อย่างที่ตอนทำผีจริงวันฮาโลวีน สองพันยี่สิบสี่ ไป ต้องบอกว่าก็หน้าเว็บมัน clean ขึ้นเยอะเลยเนาะการใช้งานง่าย แต่ว่ามันให้อารมณ์ในการเล่าดี แต่ว่าเสียงหลักที่เขาใช้งานอยู่ที่ผมสาธิตไปเนี่ยน่าจะชื่อชื่อเสียงว่า Well แล้วเวลาที่เราไปใช้งานบน iPhone Android เนี่ยเขามีให้เลือกถึง เก้า เสียงบนหน้าเว็บไซต์อ่าคุณจะใช้เบราว์เซอร์ตัวไหน Chrome Edge Firefox Brave เข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ ChatGPT ก็มีให้เลือก เก้า เสียงเหมือนกันครับ เบื้องต้นถ้าใครเข้ามาแล้วเออ
ข้อความ Chat G P
ทำไมรอบนี้มันไม่ป๊อกเนาะจริงๆมันควรจะต้องแบบ เนี้ย
E E space
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าโอ้มันป๊อกอยู่แล้วนี่นา
Out of six
อ่าพอดีผมก็ไม่ได้ยินนะครับ กดปกติมันจะอยู่ที่ตรงนี้เสียงแบบเนี้ย
Main landmark
ปึ๊กอ่าเข้ามาแล้วก็auto แบบนี้ก็คืออยู่ที่ช่องสำหรับ prompt หรือใส่คำสั่งให้กับ ChatGPT
E select space ขอไข่โทน select
อ่าเดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อนนะ แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่ช่องนี้นะครับ Escape ปุ๊บ แล้ว Control Home
Out of
แล้วกดตัว Echo
Main landmark clickable section multi line editable ข้อความ Chat G P T
ก็จะอยู่ที่ข้อความ ChatGPT แล้วก็ Space Bar หรือ Enter ดังป๊อก แต่ถ้าใครป๊อกแล้วแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ในช่องแล้ว <laughs> จริงๆ เราก็ไม่ได้มาตรงนี้หรอกครับ เราจะไปที่ user ของเราครับ ให้กดแท็บมา
List with ห้า item สร้างภาพ button
แท็บมา โอ้จะสร้างภาพเลยเหรอ โอ้ภาพลักษณ์เราไม่ค่อยดีด้วย ขอสร้างภาพ ไม่ใช่อย่างนั้น แท็บมาครับ
วิเคราะห์ข้อมูล button
อ่า แท็บมาครับ
โค้ด button
แท็บมาครับ
รับคำแนะนำ button
แท็บอีกครับ
วางแผน button
แท็บมาครับ
เพิ่มเติม button
นี่แหละครับแลนด์มาร์คของเราให้อยู่ตรงนี้ พอเจอคำว่าเพิ่มเติมแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะ แท็บต่ออีกหนึ่งครั้งครับผม
เมนู button collapse sub menu
เมนูต่อจากเพิ่มเติมครับ เราแท็บมันจะเจอเจอเมนู button collapse ก็คือซ่อนอยู่ sub menu ให้กด enter ตรงนี้ครับ
เมนู
แล้วก็กดลูกศรลงมา
มอคอมหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สี่ at hotmail dot com หนึ่ง of ห้า
จะเจอบัญชีที่เราลงชื่อเข้าใช้งานไว้ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีของคุณจะลงชื่อเข้าใช้ผ่านรูปแบบไหนก็ตามนะครับ Enter ได้เลยครับ จะเป็น Gmail จะเป็น Hotmail จะเป็น Outlook หรือจะเป็น Apple นะครับ Enter ตึ้ง
Alert copy your user I D to clipboard chat G P T doc
พอเข้ามาแล้วครับ Control Home ครับ
Heading
เราจะไปที่ User กันครับ User ก็กดตัว Control Home ไปที่ด้านบนสุดแล้วกดตัว B Bravo ไปที่คำว่า User
ประวัติการแช่ Navigation Landmark clickable ปิด sidebar button ปิด sidebar
ใช่ไหม เราบอกให้ User อันนี้ประวัติใช่ไหมถ้ายังไม่ใช่กดตัว B Bravo ต่อ
Clickable แช่ใหม่ button แช่ใหม่
B
button
B Bravo ต่อ
สำรวจ G P T button Visit link สำรวจ G P T Main Landmark Clickable Chat G P T เมนู
B Bravo ต่อ
button
ยังไม่ใช่ B Bravo ต่อ
User Graphic เมนู button collapse sub menu
นี่ครับ User Graphic Menu ครับผม เมนูนี้นะครับ
Chat User Graphic เมนู button collapse sub menu User Graphic
เขาเขา collapse อยู่ด้วย User Graphic Menu sub menu ที่เป็น collapse อยู่ตัวเนี้ยให้ Space Bar หรือ Enter ครับ ให้เขาขยายออกมา
User เมนู
แล้วก็กดลูกศรลงมาครับที่ User Menu เนี่ยลูกศรลงมาครับ
G P T ของฉันหนึ่ง of ห้า
ลูกศรลงมาต่อครับ
ปรับแต่ง Chat G P T สอง of ห้า
ลูกศรลงอีกครับ
การตั้งค่าสาม of ห้า
นี่ครับเราจะมาที่การตั้งค่านะครับ Enter ได้เลยครับ
Chat G P T Document Blank การตั้งค่า Dialog ปิด button การตั้งค่า
ในการตั้งค่าเนี่ยตั้งได้หลากหลายมากเลย แต่เราจะในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนเสียงพูดนะครับ พอเข้ามาในการตั้งค่าแล้วแท็บมาหนึ่งครั้งครับอ่าแท็บสิครับ
ทั่วไป Property Page Tab Control ทั่วไป
อ่ะ
Tab Selected
เขาแท็บมาเขาจะดังป๊อก เพราะเขาจะอยู่ใน form mode ทันทีนะครับ จะเป็นแท็บผมให้ข้อสังเกตว่าถ้าใครใช้จอเนี่ยจะต้องเลื่อนลูกศรซ้ายขวานะ แต่ถ้าใครใช้ เอ็น วี ดี เอ อ่ะก็กดลูกศรลงครับ
การปรับแต่งเฉพาะบุคคล Tab Selected สอง of เจ็ด
เราจะไปที่แท็บที่ชื่อว่าการพูดครับผมลูกศรลงครับ
การพูด Tab Selected สาม of เจ็ด
นี่แหละครับการพูด พอเจอเมนแท็บที่ชื่อว่าการพูดแล้วนะลองกด enter ทีหนึ่งก็ได้ แต่จริงๆไม่ต้องกดก็ได้ครับ เพราะเขา select อยู่แล้วนะครับผมหรือ select อยู่แล้ว เพราะ select คือทูน่าอืม ใช่เหรออ่าแต่ถ้า C ใหญ่เนี่ยต้องโคคาโคล่าอืมอ่ะแล้วครับใช่ไหมไปดีกว่าพอนะครับ ไม่ขำแท็บต่อครับผม พออยู่ที่การพูดแท็บแท็บมาครับ
การพูด Property Page เสียงเล่น button Combo Box Collapse Open
อ่ายังไม่ใช่ตรงนี้ครับ แท็บต่อครับ
เล่น button
จะมีปุ่มเล่นนะครับ เขาจะเป็นเสียงแรกเลย เดี๋ยวลอง space bar เล่นครับ
สวัสดี ดีใจที่ได้พบกัน ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ฉันพร้อมช่วยเสมอ
อันนี้คือเสียง well นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเสียงอะไรแท็บหนึ่งครั้งครับ จะเป็น combo box ครับ
Combo box well co open list
นี่นะครับอ่าแล้วเขาก็จะเข้า form mode เพราะเราใช้การนำทางแบบแท็บนะครับ เขาจะเปิด combo box ให้ทันทีเลย ซึ่งซึ่งมีทั้งหมด เก้า เสียงเหมือนอยู่ใน iPhone และ Android เลยครับ ถ้าเราอยากจะเลือกเสียงก็ลูกศรลงมา
List well หนึ่ง of เก้า List well หนึ่ง
เนี่ย
of เก้า
ลูกศรลงมาก็จะขยาย
Juniper not selected สอง of เก้า
จะมี Jennifer ลูกศรลงมาครับ
Cove not selected สาม of เก้า
Cope
Breeze not selected สี่ of เก้า
Breed
Sound not selected ห้า of เก้า
Sound ลูกศรลงมาเรื่อยๆ
Maple not selected หก of เก้า
โอ้โหเนี่ย ลูกศรลง
Ember not selected เจ็ด of เก้า
Ember
Spruce not selected แปด of เก้า
Spoop อ่าและคนสุดท้าย
Arbor not selected เก้า of เก้า
อ่า Arbor อย่างเช่น เราต้องการเสียงไหนให้กด Enter ลูกศรขึ้นลงจนเจอเสียงนั้น อย่างเช่นตอนนี้
Arbor not selected เก้า
อ่า
of เก้า
ผมมาที่เสียงที่ เก้า เลย Arbor เนี่ย แล้วก็ต้องการเสียงนี้ Enter ปึ้ง
Main landmark การตั้งค่า dialog
แล้วลองฟังโดยการกด Shift ค้างไว้แล้วแท็บครับ Shift Tab
เล่น button
เล่นครับ เจอตรงปุ่มเล่นแล้ว Space Bar หรือ Enter ตึงอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ
เออ แล้วเสียงไหนเหมาะกับการใช้เอ่อในสถานการณ์ไหนคุณต้องลองไปเลือกดูนะ อย่างตัวเนี้ยอ่ะผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเลย ผมแท็บมาแท็บมาเลือกใหม่
Combo box Arbor Co Open list
อ่าแล้วก็กดลูกศรลง
List Arbor เก้า of เก้า
อ่า Arbor เนี่ยเสียงสุดท้ายแล้ว ดังนั้นเราต้องกดลูกศรขึ้น
Spruce not selected แปด of เก้า
สปุ๊บอย่างเงี้ย <laughs> ต้องการลองฟังเสียงนี้กด enter
Main landmark การตั้งค่าได
แล้วก็ Shift Tab มา
เล่น button
เล่นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Space Bar เล่นฟังเลย
นี่เป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะ
เออ ดูสุขุมขึ้นไหม
มาดูกันว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อน ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
เออไม่ได้คิดอะไรเลย มาลองฟังเสียงคุณนี่แหละ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่โดน ยังเหลือยังเหลือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกต้องเท่าไหร่เนี่ยห้า ห้าเสียงนะอ่าห้า หก เสียง ผมก็แท็บมาที่
Combo box Spruce Co Open list
อ่าแล้วก็กดลูกศรลง
List Spruce แปด of เก้า
แล้วกดลูกศรขึ้นเพื่อไปเสียงที่เจ็ด
Ember not selected เจ็ด of เก้า
เสียงที่หก
Maple not selected หก
เนี่ย
of เก้า
คุณผมอาจจะไม่ได้ให้ฟังครบเก้าเสียงนะครับ คุณก็ลองเลือกเอา อย่างเช่น ผมอยากฟังเสียงที่ห้า
Sound not selected ห้า of เก้า
เนี่ย sound อ่าอย่างเงี้ย ผมต้องการเสียงนี้ก็กด enter
Main landmark
แล้วเหมือนเดิมครับ Shift Tab ไปที่
เล่น button
เล่นแล้วกด Space Bar ฟังกันเลยครับป้าย Space Bar
สวัสดี เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรในใจก็ถามฉันได้เลยนะฉันพร้อมแล้ว
ชอบชอบ ชอบเสียงนี้ เสียงในฝันของผมหรือเปล่าเสียงเนี้ย sound อ่าใช่ไหมเออ ถ้าใช่เสียงนั้นคุณก็ไม่ต้องไปเลือกใหม่แล้ว คุณก็แท็บมา
Combo box Sound Co Open list
แท็บมาอีก
ปิด button
ปิดได้เลยครับผมกด Enter ที่ปุ่มปิดนะครับ แท็บมาเจอปิดแล้ว Enter ตึ้งหรือ Space Bar
Chat G P T Doc
แล้วก็จะกลับมาที่หน้าหลักของ ChatGPT จะมาที่ช่อง
Chat G P T Document Focus Read Only Blank
อ่าช่อง Edit ดังป๊อกเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ดังป๊อกเลยเราแล้วหรือไม่เราลองแท็บมา
ประวัติการแชร์ Navigation Landmark Clickable ปิด Sidebar button
อ่าถ้าอย่างเงี้ยบางทีมันหลุดใช่ไหมครับ ให้ เราเราแท็บ
Clickable
บางทีไม่รู้ว่ามันโฟกัสอยู่ที่ไหนแท็บแท็บย้อนออกมาแล้ว Control Home
Heading Level สองประวัติ
แล้วก็กดตัว E Echo ไปที่ช่อง
Main Landmark Clickable Section Multi-line Editable ข้อความ Chat G P T
อ่าจะเป็นข้อความ ChatGPT editable นะครับ editable อ่าก็คือสามารถที่จะแก้ไขหรือพิมพ์ได้ มันต้องเป็น editable อ่า editable หรือมันแปลกๆเนาะ space bar ไป ภาษาอังกฤษผิดนิดผิดหน่อยขออภัยนะ space bar ไปอ่าเหมือนเดิมครับ เราพร้อมคำสั่งอย่างเช่นรอบนี้ผมอยากจะลอง
ไทยวงเล็บเปิด
อ่าอ่าพูด
พอพานอูดอเด็กไอหอโทกอไก่อัมดอลิงไม้ขัดงองูไอไม้จอจาน
ให้ กำลังใจ สำหรับ
อัมหอรอไม้บอใบคอนอหูทออัมงองูอานอพูดให้กำลังวอแหวนไม้นอนออีโท
คนทำงาน วันนี้ เริ่มเดือนใหม่แล้ว
เอรออีเอมอเอดออือนอหนูไอมหอมอเอแอลอลิงโทวอแหวน
เพราะวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะครับ คนทำงานก็เหมือนเป็นวันนับหนึ่งพอเราพิมพ์พร้อมอะไรเสร็จแล้ว เราก็แท็บมาที่ปุ่ม
วันนี้เริ่มเดือนใหม่แล้วส่งคำสั่ง button
ส่งคำสั่งนะครับ enter ตึง
Section Multi-line Editable
แล้วเดี๋ยวจะไปลองฟังว่า เอ๊ะจะเป็นเสียงสาวในฝันของผมไหมในการเปลี่ยนเสียงบนสำหรับ ChatGPT
Chat G P T ยังคงกำลังสร้างคำตอบ
อ่าเขาก็จะมีการบอกเป็นระยะนะครับ เพราะเราใช้ตัวฟรีนะครับ ถึงแม้จะเป็น โฟร์ โอ หรือว่าถ้า โฟร์ โอ หมดก็จะเป็น สามจุดห้า เนี่ย ก็ถ้าเราใช้ตัวฟรีแบบที่ไม่ใช่ Advanced Voice Mode เขาก็จะตอบช้าหน่อยนึงเนาะ แต่ถ้าเราใช้ตัวตัวที่เอ่อเสียตังค์ไม่ไม่แน่ใจบนคอมเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะเดือนหนึ่งหลายร้อยอ่ะคำตอบก็ได้เร็วมากขึ้นนะครับผม เอ มาหรือยังเนี่ย เราลองแท็บครับ
Menu button
ส่วนใหญ่ผมก็จะแท็บมาแล้ว Control N
Menu button
แล้วกด Shift H Hotel ไปที่ Heading สุดท้ายครับผม
Clickable Chat G P T พูดว่า colon Heading Level หก
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วนะ แล้วกดลูกศรลงมา
เริ่มต้นเดือนใหม่เป็นเหมือนโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะได้พัฒนาและก้าวหน้าไปอีกขั้นประกายวิวัฒน์
ถ้า อ่า ถ้าเราอยากจะอ่านเองก็เนี่ยเลื่อนลูกศรลงอ่านได้ตามปกติเลย
อยากให้รู้ว่าความทุ่มเทและความพยายามของ
แต่เราเองก็ชอบที่จะให้เขา read aloud อ่านออกเสียงให้ฟัง เราก็กดตัว B Bravo
Clickable Read Aloud button
แล้วก็ Space Bar หรือว่า Enter ได้เลยครับ Space Bar ตึ้งใช้เวลานิดนึง มาแล้ว มายัง มามา
เริ่มต้นเดือนใหม่ เป็นเหมือนโอกาสใหม่ ๆ ที่เราจะได้พัฒนาและก้าวหน้าไปอีกขั้น อยากให้รู้ว่าความทุ่มเทที่คันน้ำพยายามของคุณนี่แล้วทุ่มเทและความทำไปเยอะคุณไม่มีความหมายของคุณมีความทุกขั้นตอน
อุ้ย รู้สึกว่าทำไมเสียงนี้อ่านแล้วมันฟังยากอะเพื่อนๆเนาะผมว่าเราก็ต้องเลือกเสียงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ หรือว่าเราจะลองยอมเสียตังค์เพื่อจะได้ใช้พวก Advanced Voice Mode กันดีเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าเอาเนี่ยอืมผมว่าตัวตัว sample เขาเสียงดีนะ แต่ว่าพอเราใช้ตัวฟรีเนี่ย เวลาที่ read aloud แบบเนี้ย
เริ่มต้นเดือนใหม่ เป็นเหมือนโอกาสใหม่ ๆ ที่เราจะ
รู้สึกว่ามันมันก็ ตรงปกอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครึ่งหนึ่งรู้สึกว่าการอ่านการอ่านมันยังผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนเล็กน้อยอาจจะต้องเดี๋ยวอาจจะต้องลองไปเปลี่ยนเป็นเสียงสี่เสียงสามเสียงสองแล้วลองมาใช้ดูนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนเสียงอมของ ChatGPT ให้เราสามารถนำมาใช้งานได้ เพื่อที่เราจะได้แชทแล้วก็ฟังเขาพูดนะหรือว่าอยากจะอ่านเองแต่ก็เป็นเสียงที่เราอยากจะเลือกเองเก้าเสียงให้คุณเลือกเสียงใดเสียงหนึ่งบน เบราว์เซอร์ระบบปฏิบัติการ Windows คุณใช้งาน chatgpt ดอท คอม เปลี่ยนเสียงได้แบบนี้บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ก็จะมาเสิร์ฟความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันวันนี้มาเริ่มต้นเดือนใหม่ไปกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องไปเปิดบริการแล้วตอนนี้กี่โมงละ
If เก้า o'clock and ห้าสิบเก้า minutes.
เก้าห้าเก้า แล้วบริการหมอคอมเปิด สิบโมงถึงเที่ยงนะครับจันทร์ถึงศุกร์คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับกดหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่โทรติดปุ๊บกดเก้าแล้วเขาจะบอกติดต่อหมอคอมกดหนึ่งก็กดหนึ่งต่อได้ทันทีเลยก็มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันจะโตอีกไหมเนาะตัวผมนะพุงโตแต่ตอนนี้พุงเริ่มยุบแล้วเพราะดูแลสุขภาพมากขึ้นครับวันนี้ขอตาลัวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม